สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เก่งคณิตพิชิต NT วันละข้อก็เก่งได้ วันนี้ขวัญข้าวจะพาเพื่อนๆมาทำแบบทดสอบคณิตศาสตร์ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เรามาถึงข้อที่สิบสามกันแล้วค่ะ เพื่อนๆยังไม่เบื่อกันใช่ไหมคะอ่ะขวัญข้าวก็ยังไม่เบื่อเหมือนกันค่ะอ่ะถ้าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากข้อที่สิบสามนะคะ พ่อต้องการทำฝาโอ่งเพื่อป้องกันยุงวางไข่ดังภาพอันนี้คือ โอ่งนะคะ พ่อจะใช้เครื่องมือ วัดความยาวมาตรฐานชนิดใดในการวัดความยาวรอบปากโอ่ง จึงจะเหมาะสมที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ โจทย์ถามนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งเป็น เป็นสายวัดที่สามารถแบบบิดงอได้เหมือนสายวัดตัวนะคะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะของเขาก็เคยเห็นนะคะต่อไปเชือกค่ะอันอันนี้เชือกนะคะ เชือกเนี่ยก็เป็นเชือกแบบ เป็นเชือกนะคะ ต่อไปอันนี้เนี่ยอันนี้นะคะอันนี้ อันนี้คือไม้ protector ไว้วัด องศาแบบเอ่อเวลาเราจะแบบโยนให้อะไรให้ให้ถึงเนี้ยก็จะวัดว่าแบบกี่องศาอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องเคยเห็นนะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆเคยเห็นค่ะ ไม้บรรทัดค่ะที่เราใช้ขีดเส้นใต้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าอันไหนเนี่ยจะแบบ วัดปากโอ่งได้คะปากโอ่งก็ต้องมีความแบบบิดงออันไหนบิดงอได้คะ อันไหนเอ่ย อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า หรือว่าอันนี้หรือเปล่า หรือว่าอันนี้หรือเปล่าคะอ่า นี่ไม้บรรทัดนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อหนึ่งค่ะ ตอบ ข้อที่หนึ่งค่ะ เพราะว่า สายวัดตัวหรือแบบเอ่มที่มันเป็นสายวัดตัวเนี่ย มันสามารถบิดงอได้สามารถวัดโค้งไปตามปากโอ่งได้ค่ะ พ่อก็เลยสามารถวัดขนาดเพื่อจะเอาไปทำปาก ฝาปิดปากโอ่งได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ